วันนี้ผมกับ MEAK TH เราจะไปปีนเขาความสูง สี่ร้อย เมตร ให้พี่ยังปีนเถอะ แต่ถ้าเกิดเราทำแค่นั้นมันจะกระจอกเกินไปฮะ ผมจึงจะใช้ไอเทมพิเศษที่ทำให้การปีนเขาครั้งนี้มีความลุ้นระทึกมากขึ้น ซึ่งมันก็คือเจ้านี่เลยฮะ คนในพื้นที่เนี่ยเรียกสิ่งนี้ว่า นั่นแหละฮะชื่อของมันแค่ได้ยินก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมล่ะ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการใช้ ผูกติดกับ MEAK TH ในระหว่างปีนเขา แล้วผมก็จะโยนเขาลงมา ซึ่งผมหมายถึงว่าถ้าเกิดผมทำแบบนั้นผมก็จะตายด้วย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้ความสามัคคีกันในการผ่านอุปสรรคต่างๆในการปีนเขาครั้งนี้นั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะนะ แล้วก็ขอฝากช่อง MEAK TH นักพากย์เกอร์ไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะ ซึ่งคอนเทนต์ของเขาก็จะมีการพากย์เสียงตัวละครต่างๆ แล้วก็มีการเล่าประวัติตัวละครต่างๆที่คล้ายๆกับผม แต่คุณภาพก็จะดูดีกว่าช่องผมมานิดนึงทำให้ผมในกลายเป็นแค่ไอ้กะ
Baby girl.
เอมา
โอ้โหคุณเมฆอวตารเท่มากครับ
ใช่ครับ ค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียว
วันนี้เนี่ยเรามีแบบความความสามารถในความสามัคคีแน่นอน
เดี๋ยว เรามี ความสามารถความปรองดองกัน
ใครนำมาทีนี้
<laughs> โอเคมาเดี๋ยวผมจัดการเองครับ
เอาเลย
เอาเลยเออ
ว้าย
อุ้ยเสียวดิ
เดี๋ยวแน่ มันตึง
เราต้องอยู่ติดๆกันหรอผมว่าไม่งั้นมันจะชักเย่อกันอ่ะ
ชักเยอะ
อันนี้อุ้ยโอ้สี่ร้อยเมตรโอ้ผมว่าไม่น่ายากหรอกมั้ง ไม่น่ายากหรอกมั้ง
สักพักเป็นล่วงเลย
โอ้ยเอางี้เอาไงดีวะเนี่ยอุ้ย
อุ้ยโอเค
กันกันโอ้ยโอ้ยมันน่าตื่นเต้นเหลือเกิน
ตื่นเต้นเร้าใจ
เราจะโอ้
ว้าวคุณแม่
โอ้เฮ้ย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 
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เราเราต้องการปาฏิหาริย์เราต้องการปาฏิหาริย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันแรงขึ้นเรื่อยๆวะ
เฮ้ยได้ได้ได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ได้อุ้ยได้เว้ยอุ้ยได้วะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยได้
เฮ้ยได้แล้ว
อุ้ยบ้าเฮ้ยอภินิหาร เราไปทางไหนต่ออะ
อ่าข้างบนนี้ฮะ
เฮียคุณคุณกันนำหน้าเลยครับรอบนี้ผมไม่กล้านำแล้ว
เดี๋ยวเรื่อง
เลย
ไปไป
เว้ยเว้ยมันยังโอ้ยชิวๆแล้วตรงนี้
แน่นอน
โอ้แม่งเอ้ยใจ จะโอ้โดนครั้งแรกเลยนะเมื่อกี้
อันนี้อะไรเนี่ย stand here
แต่อย่ายืนตรงนั้น
Keep jump to the slingshot toward your partner
ฮะ ฮะ
ใช้เชือกเพื่อ slingshot ตัวเอง ฮ่อ
โอ
โอ้
้
slingshot งั้นเหรอ
ตายแล้วมันยังไงเนี่ย
อ่าผมจะลองดูก็คือเชือกมันตึงได้ถึงไหนอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคถ้าเกิดเรากระโดดตอนเชือกตึงๆโอเคโอเคเอาล่ะ
อ๋อ โอเคโอเค โอเคโอเค
มา
เอาเลยครับ
เอาละ
ไอ้มันได้โอ้ย
<laughs> ติด
มันต้องยังไง
เอ่อเราต้องคุณเมฆต้องกระโดดด้วยเปล่าตอนผมไปถึงใกล้ๆมันอาจจะสามารถข้ามได้
เดี๋ยวนะ อ๋อโอ้ยโอ้ตอนตอนคุณจันมาใกล้ๆก็จัดเลยใช่ไหมครับกระโดดเลย
ใช่ครับเอาละสามสองหนึ่งกระโดด
โอเค เฮ้ย ได้แล้วอ่าโอเค
กระโดดมาเลยกระโดดมาเลย เออเนี่ยโอ้ทีมเวิร์ก
อย่างนี้นี่เอง โอ้ทีเวิร์กสุดยอด โอ้
ชึบ
ทางเพลงนี้มันน่ากลัวจังวะ
มันจะน่ากลัวก็ต่อเมื่ออ่าทางข้างล่างเราเป็นเหวที่ทำให้เราแบบตกไปเริ่มใหม่แต่หนึ่ง
เดี๋ยวชุดเอ้าตรงนี้
โอ้โหทางโคตรเล็กเลย
อ๋อ
ชึบอ่าโอ้โห
อุ้ยไหลไหลไหล
กระโดดไง โอเค
โอ้ยเออต้องโดดพร้อมกันผมว่า
โอเค โอเคผมจะโดดนะสามสองหนึ่ง
เนี่ยสามสอง หนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยโอ้โอเค
ตรงตรงนี้ผมว่ามาได้
โอ้
โอเค
โอเคเอาเลย
ชึบ
อุ้ยโอ้โหอุ้ยเฮ้ยได้แล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่แล้วโอเคผมโดดขึ้นไป
อ่ะ
โอ้ย
<laughs> ติดติด
ยังไงวะโอ้ย โอ้หัวผมใหญ่เกินอะไม่น่าเอาเอาอวตารนี้มาเลยแบบ
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบร่วง
ว้ายเกือบล่วง อยู่ข้างล่างโอ้โห
โอ้ย โอ้ยมือสั่นแล้วมือผมสั่นแล้ว เดี๋ยวมาผมกระโดดอีกครับ
ว้าย
มา อุ้ยโอเคครับคุณกันต่อเลย
โอเค
เอาไว้โอ้ยเอาเอาเอาอุ้ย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 โอ้ยยังไง
อันตรายอันตราย
โอ้อันตราย ฉัน checkpoint อยู่ข้างหน้า
เอ้ยเอ้ยเอาแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมือสั่นมือสั่น อุ้ยอุ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วถึงแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ยถึงแล้ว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  yes sir คุณคุณจะลองกระโดดลงไป
อุ้ย โอ้ มาเลยครับ
โอเคปะ เราชนะแน่
ไปพร้อมเราชนะแน่ๆเกมนี้จิ๊บจิ๊บ
ใครมา
รอบนี้
ได้เลยครับผม
อ่ะเฮ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้ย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 ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่เฮ้ยมันมันอะไรวะโอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้ผมเข้าใจแล้วถ้าเกิดเราหล่นแบบที่สูงๆมันจะเป็นแบบนี้นี่เอง
โอเค อืมฮึบ
มีป้ายอะไรด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันยากมาก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันโอ้ยมาผมจัดการเอง
โอเคครับ
ชึบ ปึ๊บไหนป้ายมันเขียนว่าอะไรวะ
เอ่อ use your head readily โอเคใช้หัว
Your head อ๋อ
อ๋อ
ไป
อ๋อ
โอ้ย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 
โอ้ย ข้างล่างนะแบบโอ้โหเห็นความตายเลย
โอ้ยเมื่อกี้ อ๋อโอเคกันเอาเอาเลยครับเอาเลย
โอเคครับ
โอ้ยโอ
เออ้
ยผมโคตรเกลียดตรงเนี้ยผมเล่นไม่เก่งอะตรงเนี้ย โอ้ย
เราใช้หัวป่ะแต่ผมกระโดดบ้าง
นี่อะไรมาเนี่ยโอ้ใช้หัว ครับ
โอเคโอเคครับไป
โอ้โหโอ้ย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 ผมลงมาก่อนเลยผมกลัวตกเยอะความผิดพลาด โอ้ย น่ากลัวมากเมื่อกี้ โอ้ย โอ้โหไอ้ตรงนี้ไงต่อวะอ๋อ
เอ่อตรงนี้
เอาตายโดนฮอป อุ้ย โอ้ยเกือบแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเรายังไม่เคยแบบ
เริ่มไปละ
ตกแบบถึงข้างล่างสุดเนี่ยอะไรเราโหด
อืมเออเราอยากโดนจังเลย ต้องต้องค่อยๆกด W
โอเคเหยียบผมก็
โอ้ ว้ายโอ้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 ย
ขึ้นมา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้
เอ้ย
ย โอ้ย โอ้ยเมื่อกี้ผมขอโทษ
รอดได้ไงเลย
รอดเลย รอดแล้วมาตรงใหม่ด้วย
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนิดเดียว อุ้ย โอ้โห ตรงนี้มันน่ากลัวจังวะ โอ้โห การไปก่อนได้ไหมครับ
ได้เลยครับไม่ต้องห่วงดีไงขึ้นมา โอเค้
โอ ย โอ้ยโอ้ยโดน อุ้ย โอ้ เฮ้ยทำไมไม่ได้อะ
เออมันไม่ที่ ผมต้อง
โอ้ยใกล้ถึงแล้วเราเราใกล้ถึงแล้ว
ระวังให้ดีเฮ้ยบันไดแล้วเห็นบันไดแล้ว
เห็นบันไดแล้วเห็นบันไดอุ้ยเห็น checkpoint แล้ว ไปกันไปกันเฮ้ย
แบบนี้ไป
เรามา checkpoint เอ้ยอ้าวไม่ใช่ดีกว่า
อ้าว
เอ้ยทำไงวะ
หน้าคุณเมฆข้างบนมี checkpoint อยู่
เออเออหรือว่าผมต้องกระโดดก่อนแล้วให้คุณกันกระโดดทีหลังลองไหมครับ
เอ่อ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมกระโดดถึงจุดสูงสุดแล้วก็คุณกันก็ลองกระโดดดู
เออโอเค
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราแบบลองต่อหัวแล้วก็กระโดดไปเรื่อย
เออเออนี่มันทำตรงนี้
ๆเราโกงเกมได้ไหม
ผมว่าอาจจะได้แล้วเอ้ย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 นี่นี่โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเราเราโกงเกมฮ่าฮ่าฮ่า
มันแบบ โกงเกมสุดยอด โอเค
checkpoint แล้วไอ้น้องเออ
พอแล้ว
น้ำแข็งแล้วแหละ
อาชีพอยู่เหมือนกันเนี่ย
โอ้ย first try อะครับไม่อยากจะโม้ ไม่ได้ทำอะไรอะ
ครับเอ่อทำ สิ่งที่น่าสนใจ
What the hell?
มันต้องเดินสู้ด้วยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยลงแล้ว
โอ้ขึ้นได้แล้ว
อ่า
ผมว่าเรา
วิเคราะห์สถานการณ์ แบ่งที่ให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่น
อุ้ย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 ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ยังมันลื่นโคตร โอ้ โอ้ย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 โอ้เรียบร้อยลื่นเลยโอ้
โอ้ โห ชิป
ผมผมบอกอุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ย
ตอนนี้ออกห่างจากน้ำแข็งนิดนึง
มันต้องเดินสู้ด้วย อุ้ย
ไปเลยครับ
ชิบอืม
ล่วงคนหนึ่งเท่ากับตายหมด
ครับเรียบร้อยเลยโอ้
เอ่อผมต้องผมต้องเลี้ยว
อุ้ย โอ้ยผมเอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าว
ไม่ไม่ไม่
ได้ไหมได้ไหมโอ้ ต่อเลยครับ อันนี้ปุ๊บ แต่ผมต้องอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อุ้ย โอ้ยยังได้อีกว่ะอุ้ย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 
เฮ้ยขึ้นมาแล้วลุง
โอ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหมันโคตรเร็ว เร็วอ่ะ นี่แหละเฮ้ยผมว่าพอได้อยู่นะ
น่าจะ
โอ้เรียบร้อย ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้
เชี่ยแม่งแรง
เอาไว้อุ้ย เห็นปะรอบนี้ผมเหยียบ
โอเค
อุ้ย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 อุ้
ช่วยด้วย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 
ยนิดเดียวโอ้ยเกือบแล้ว
โอเค
โอเค
อ่า
โอ้ยโอ้ย
กระโดดข้ามไปเลยเมื่อกี้
อีกแล้วแต่วันนี้อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผมว่าน้ำแข็งตรงนั้นมันได้ผมจะกระโดดข้ามไป
อุ้ย นิดเดียว อุ้ยผมว่าโอเคโอเคลองดูครับคุณกันลองดูครับ โอ้โห โอ้พระเจ้าช่วย เดี๋ยวนี้มันอะไรกัน โอ้ยโอ้ย
คุณเบรกสิ้นชีพไปแล้วนะ
ได้แล้วผมผม ผมผมไม่แค่ผมไม่แกว่งแล้ว
ผมกำลังฮิวไดโนเสาร์อยู่ โดดขึ้น โอเคคุณเมฆตามมาเลย
โอ้ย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 
ไม่ ไม่
เฮ้ยผมว่าได้อยู่ผมว่าได้อยู่
รอดอยู่รอดอยู่เออ
โอ้ยรอดอยู่รอดอยู่อุ้ยแล้ว
สามสองหนึ่งไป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 
สอง ไอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย
โอเคเฮ้ยบันไดแล้วบันไดแล้ว
โอ้ ได้มาได้มาได้โดนเลยครับโดนเลยเออ
ไปเลยเอ้ยรอดแล้วโอ้โหมีต่อ
โอ้ยโดนแล้ว โอ้ โอ้มันน่ากลัวเหลือเกิน
เออเพิ่งขึ้นมาสี่สิบกว่าเมตร เออตรงเออตรงนี้น่าจะปีนไม่ได้
อยู่ให้ห่างขอบเหว
โอเค
โอเคโอเคเพราะไม่มีน้ำแข็งแล้วโอ้ยข้างโอ้
ไม่มีน้ำแข็งแล้วเลย
ไม่มีน้ำแข็ง โอ้โห ผมว่าโอ้โห ตายแล้วไงเฮ้ยโอ้โห เยอะเฮ้ยโอ้โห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 
อ้าวติด อ้าว
เอาเอา
ไม่ไม่
อุ้ย ไม่ได้แล้ว เอาแล้วคุณกัน
เงี้ยว
แน่นอนอยู่แล้ว โอเค ครับอะไรครับ
ชึบ
ชึบปุ๊บปุ๊บอ้าว
โอ้ชีสวยเฮ้ยกระโดดบันไดบันไดบันได
จัดอุ้ยอุ้ยผมว่าได้ผมว่าได้ เอาเอา โอ้โห
เฮ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละเอ
เฮ้ยได้แล้วผมว่าได้แล้วผมว่าได้แล้ว
้ย
ตรงนี้โอเคโอเค
ตรงนี้ไม่ค่อยยาก
เราเรียบร้อยแล้ว โอเคโอ้ยโอ้ย
ไปไงวะ
เออเราเราต้องขึ้นไปให้สูงที่สุดป่ะครับ
เราใช้ step เหยียบหัวกันรัวๆเลยไหม
โอเคครับ
ไปเลยครับ ไปเลยครับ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 
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วเอ้ยชุบ
ไปเลย นั่นนั่น นั่นแหละ
ไปเออ
นั่นแหละเอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
เออ
เอ้ย
เออเออเออ
หอบเลย
โอเคครับ ครับกันว่าเออ
เออ
นิดเดียวเออ
เออถึงยังวะถึงยังวะถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว โอ้ย
เออ
โอเคครับอีกร้อยเมตรสุดท้ายหาอะไรผมผอม
เออ สติ๊กแมนเนี่ย
อ๋อ หยอกครับ ผมได้แล้วโอเคครับกำลังไปหาครับ
โอ้โหเนี่ยต้องใช้คนนี้แล้วเว้ยเมื่อเราพูดถึงการกระโดด
เราได้ครับ ครับ
obby ตรงนี้อ่ะเนี่ยดรีมเนี่ย
เฮ้ย แล้วก็
ขึ้นไป
โอ้ผมขึ้นไปด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้
เฮ้ยได้ได้ได้บันไดกั้นไว้อยู่บันไดกั้นไว้อยู่
คอหัก
เออได้แล้ว พอมันเริ่มมีเทคนิคแล้ว
เริ่มใช้เทคนิค
เดี๋ยว เริ่มเทคนิคโอ้ข้างหน้าโอ้
ไอ้น้ำแข็งนี่มันยังไม่โอ้โหเล่นเกมนี้เสร็จยังไม่กินคำน้ำแข็งน้ำแข็งอีกตลอดชีวิต
ตายแล้วกินแต่น้ำร้อนแล้วผมไม่ไหวโอเคครับโอเคการโดดเลยครับผมว่าได้
ชืบ
อุ้ย โอเคผมผมอุ้ย
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมันสวยของจริงมันสวย
ตายแล้วตายแล้ว อุ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้ยอ้าวเรียบ
ไม่เป็นไรเพิ่งเริ่มโอ้โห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 เด้งเด้งกระดอน
เรียบร้อย โอ้โหโอ้โห ไปเลยครับไปเลย โอ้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 โนโอ้โอ้โนโอ้โอ้โนเออเออได้ไหมครับได้ไหม
มัน หัวหัวข้างบนน่ะ แล้วแล้วเอาติดอีกแล้วอ่ากลับมาแล้วกลับมาโอ้โหไปไหนวะ
เอา โอ้ โอเคผมว่าเมื่อกี้ต้อง speedrun จริงๆนะ
ไป
โอ้ยไปเลยครับโอเค
เหยียบหัวผมไปก่อนเลย
โอเคครับ โอ้ยโอ้ย
คุณไม่
โอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย
มาแล้ว
แล้วเรา
เราเป็นใครไม่รู้
เราสายไฟ เหมือนย้อนยุคกลับไปเล่น Roblox ครั้งแรก ตายแล้วน้ำผมผ่านน้ำน้ำตาผมไหลเลย แค่ผ่านเมื่อกี้น้ำตาไหลเลย
เรายังไม่ถึงสามร้อยห้าสิบเลยนะคุณ
โอ้โห โอ้ยผมว่าเราอาจจะแบบ masterpiece
มาแต่ว่า
ไม่ใช่ masterpiece โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่าพูดเลยไม่น่าพูด
เนี่ย masterpiece เนี่ย masterpiece เนี่ยพีทแล้ว
masterpiece masterpiece
masterpiece อ่ะ
กลายเป็นมิสเตอร์บีทอะ
นอนพักด้วยเนี่ยมีบ้านอยู่เนี่ย
เออ
อ่ะอันนี้อันนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงเพราะเขาร่วงลงมาจากที่สูงมากกว่าสองหมื่นเมตร
เอาไปนอนแล้วครับ ผมว่าไม่ไม่พูดตุกป่วยแล้วเหลือจะซาก เพื่อ
แต่เราตกลงมาเราไม่เป็นไรนะ
<laughs> เราเหนือมนุษย์เกินไป ไม้ขีดไฟ
โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง
อืมไปแล้ว
MEAK TH ด้วยนะครับนะ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมนะฮะหนึ่งล้านไลค์เราจะกลับมาเล่นใหม่
ขอบคุณครับ วันนี้ก็ เดี๋ยว ถึงล้านไลค์โอ้โหได้กลับมาเล่นแน่เลยลงสองวันเนี่ยกลับมาเล่นแน่เลย